แน่นอนว่าพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่เรากระทำอะไรบางอย่างมีผลต่อทางการเมืองทั้งสิ้นนั่นเอง สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์อีกครั้งนึงนะครับอาจารย์ดรอัครพลเอียวรัตนวดีนะครับหรืออาจารย์อู๋นะครับวันนี้ เราก็มาเจอกันในวิชา พี เอส บี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับวิชารัฐศาสตร์แนวจิตวิทยาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับวันนี้เราก็จะมาเจอกันใน unit ที่สองนะครับว่าด้วยเรื่องรัฐศาสตร์และจิตวิทยานะครับคราวนี้เออแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงรัฐศาสตร์กับจิตวิทยาเราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเรื่องรัฐศาสตร์นะอย่างที่เราเจอกันใน unit ที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรัฐและการสร้างชาติและคราวนี้จิตวิทยามาเกี่ยวอะไรกับรัฐศาสตร์ด้วยนะครับเราต้องอย่าลืมอะไรอย่างนึงนะครับว่ากระบวนการคิดที่สำคัญของเราเนี่ยเกิดขึ้นภายในตัวของเราเองนะเราลองนึกหรือว่าเราลองคิดถึงกระบวนการในการสร้างความรู้ต่างๆหรือการรับรู้ปรากฏการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวหรือภายในสังคมเราเกิดขึ้นจากภายอะไรภายในของเราเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจิตวิทยาเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเข้ามามีส่วนสำคัญนะฮะในการสร้างความสัมพันธ์ของวิชารัฐศาสตร์นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะฮะใน unit นี้อาจารย์อยากจะบอกอะไรพวกเรานะฮะอาจารย์อยากให้พวกเราเห็นเนี่ยสองเรื่องด้วยกันนะฮะก็คือเรื่องด้วยความหมายและความเป็นมาของความสัมพันธ์ของรัฐศาสตร์และจิตวิทยาแน่นอนฮะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่าเอ้ยมันมีความสัมพันธ์กันไงเพราะว่ามันดูจะเป็นอะไรฮะคนละเรื่องกันถูกไหมหรือว่ามันจะดูเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันแค่บางส่วนนะแต่เรามาดูกันนะฮะอีกเรื่องนึงที่อาจารย์อยากจะบอกเราในวันนี้ก็คือทฤษฎีการศึกษาวิจัยสหวิทยาการรัฐศาสตร์กับจิตวิทยานะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าเออใน unit เนี้ยมีความเป็นมาอะไรยังไงนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องความหมายนะฮะและความเป็นมาของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสตร์กับจิตวิทยานะครับรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ว่าเรื่องด้วยเกี่ยวกับรัฐถูกไหมฮะการบริหารจัดการรัฐอย่างไรการบริหารทรัพยากรอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดบนทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดบนอะไรฮะบนความต้องการที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดนั่นเองของประชากรในสังคมนั้นๆนะครับซึ่งได้มีการศึกษามาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะฮะโดยพบว่าวิชารัฐศาสตร์นะในประเทศไทยเนี่ยได้ถูกจัดการเรียนการสอนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งได้ก่อตั้งเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนฮะต่อมาได้กลายเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้เกิดกำเนิดคณะรัฐศาสตร์ขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยก็คือที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ คราวนี้รัฐศาสตร์กับจิตวิทยากับการปกครองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนอย่างไรนะฮะอาจารย์ก็จะกล่าวให้พวกเราฟังนะก็คือว่าประชาชนเนี่ยจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่ออะไรฮะการเมืองทั้งสิ้นนะครับและการเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากจิตหรือภายในว่าเออวันนี้เราอยากจะทำอะไรหรือวันนี้เรามีแพลนอะไรแน่นอนว่าเราไม่ได้เดินออกไปจากบ้านด้วยร่างกายของเราเพียวๆถูกไหมฮะแน่นอนว่ากระบวนการคิดในสมองหรือร่างกายของเราเนี่ยจะต้องสั่งให้วันนี้ อาจารย์มาสอนพวกเราในเวลาที่กำหนดใช่ไหมฮะพวกเราเนี่ยก็ต้องกำหนดจิตของตัวเองว่าจะต้องมาทำอะไรฮะเรียนกับอาจารย์ในเวลาที่กำหนดถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมว่าอยู่ดีๆเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะมามหาลัยจะเข้าเรียนได้โดดๆไหมฮะแน่นอนว่ามันจะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสมองเราก็คือจิตเรานั่นเองที่สั่งให้เราเนี่ยกระทำหรือทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะครับแน่นอนว่าพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่เรากระทำอะไรบางอย่างมีผลต่อทางการเมืองทั้งสิ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างวิชา อะไรฮะรัฐศาสตร์กับจิตวิทยานั่นเองนะครับแน่นอนว่าความมั่นคงหรือความเจริญทางการเมืองนะฮะย่อมขึ้นอยู่กับว่าในการบริหารรัฐเนี่ยขึ้นอยู่ว่าได้แรงสนับสนุนจากประชาชนหรือไม่นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยการที่ประชาชนได้รวมกลุ่มกันนะฮะยังเป็นประโยชน์นะฮะซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการศึกษาว่าด้วยมนุษย์เนี่ยมีแนวพฤติกรรมเมื่อปรับใช้เข้ากับจิตวิทยาในการดำเนินชีวิตเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยราบรื่นสะดวกและทำให้รัฐดำเนินกิจการต่างๆได้เป็นอย่างดีเนี่ยตามหลักจิตวิทยาเนี่ยมีลักษณะสำคัญอยู่สามประการนะฮะซึ่งอาจารย์จะอธิบายให้พวกเราฟังนะฮะเรื่องแรกนะฮะในเรื่องเอ่อการปรับพฤติกรรมให้เข้ากับสังคมเนี่ยก็คือความรู้ในเรื่องมารยาทและเรื่องจารีตประเพณีแน่นอนว่าเรื่องพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่เราจะสร้างสำนึกหรือรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแน่นอนเห็นไหมฮะว่ามันเกิดจากอะไรการที่เราจะทำพฤติกรรมดังกล่าวนะมันต้องเกิดจากจิตเราถูกไหม มันต้องเกิดจากลักษณะภายในเราที่สั่ง ให้ร่างกายเนี่ยทำอะไรบางอย่างในเรื่องมารยาทหรือในเรื่องจารีตประเพณีนะฮะเรามาดูตัวอย่างกันเราจะสังเกตว่าในสังคมไทยเนี่ยถ้าเราเจอผู้อาวุโสกว่านะฮะเราก็จะทำการทำอะไรยกมือไหว้สวัสดีใช่ไหมครับเพื่อเป็นการทักทายนะฮะไม่หนำซ้ำเรายังมีระดับในการทักทายอีกนะฮะเรายังมีการกราบที่มีลักษณะหลายรูปแบบอีกนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่ากลไกต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราและมันก็ส่งผลต่อการกระทำของเรานั่นเองนะครับรูปแบบแรกก็คือรูปแบบความรู้ในเรื่องการมารยาทและเรื่องจารีตประเพณีรูปแบบที่สองก็คือความรู้สำหรับการทำให้ผู้อื่นสนใจเรียกว่ามีเกิด attractive ขึ้นมีความน่าดึงดูดน่าสนใจขึ้นนะฮะเป็นกระบวนการทางจิตที่สั่งหรือว่าบอกให้เราทำพฤติกรรมอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั่นเองนะครับโอเคอีกส่วนหนึ่งก็เป็นรูปแบบนิสัยที่เราต้องเอ่อพิจารณาและตีความพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ เราสื่อสารและทราบว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกและมีอารมณ์อย่างไร เห็นไหมฮะมันจะเป็นเอ่อเรื่องภายในจิตใจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมของเรา ในที่นี้ยังรวมประกอบไปถึงเรื่องของอะไรฮะความรู้สึกและอารมณ์อีกด้วย เพราะปัจจัยต่างๆที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญนะฮะในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างจิตวิทยาเข้ากับรัฐศาสตร์ทั้งสิ้น เพราะว่าในการศึกษารัฐศาสตร์ถ้าคุณไม่เข้าใจพฤติกรรมของประชากรหรือพฤติกรรมของคนในเมืองคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะสามารถปกครองคนในเมืองของคุณได้หรือไม่ฮะแน่นอนคุณปกครองคนในเมืองไม่ได้เพราะคุณไม่เข้าใจเขาถูกไหมฮะคุณไม่เข้าใจจิตเขาคุณไม่เข้าใจพฤติกรรมเขาว่าเขามีความเชื่อมโยงกับคุณยังไงเขามีสำนึกร่วมกับคุณยังไงเขามีความรู้ในเรื่องมารยาทประเพณีอย่างไรแล้วเขามีความเป็น attractive ยังไงในการที่จะสร้างจุดของตัวเองให้เป็นที่สนใจของผู้อื่นได้อย่างไรเนี่ยคุณก็ ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดีได้นั่นเองครับคราวนี้มีนักรัฐศาสตร์ที่นำเสนอแนวคิดนะฮะคุณวอเตอร์ลิปแมนเนี่ยเขาเสนอว่าความคิดหรือทฤษฎีทางการเมืองเนี่ยอาจมีความผิดพลาดสูงนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีการอ้างอิงเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ในเชิงประจักษ์เพราะฉะนั้นนักรัฐศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยเราจึงต้องหันมาสนใจศึกษาแนวพฤติกรรมกันมากขึ้นนะครับเพื่อพฤติกรรมนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางในการสร้างทฤษฎีของจิตวิทยานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการศึกษาทฤษฎีรัฐศาสตร์ในสมัยใหม่เนี่ยเราจะต้องมีความอะไรฮะเข้าใจของพฤติกรรมหรือจิตของประชากรที่อยู่ในเมืองด้วยนะฮะเพื่อที่จะสร้างระบบหรือโครงสร้างหรือเครื่องมือที่สำคัญในการควบคุมนะฮะประชากรหรือคนในเมืองนั่นเองนะครับ